แจกรางวัลล้ำหน้าโชว์แจกข้ามปีแจกไม่บรรยะบรรยังวันนี้เป็นครั้งที่สิบแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ของรางวัลประจำวันนี้อ้าวเดี๋ยวต้องบอกวันที่ก่อน นี่คือการแจกรางวัลครั้งที่สิบประจำวันที่หกมกราคมนะครับวันนี้ผมยังคงอยู่บ้านนะครับยังไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นหัวไม่ตั้งนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นโต๊ะทำงานอยู่ในห้องนี่ฮะเมื่อก่อนทำรายการ The Shark Show green screen อย่างนี้แหละนะฮะวันนี้ถ่ายแบบไม่ตัดต่อ <coughs> นะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าจะแจกของรางวัลไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากนะครับของรางวัลวันนี้เป็นหูฟัง Ugreen รุ่น Hi-June นะครับเป็น True Wireless นะครับเสียงดี ตัวนี้เป็นหูฟังราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่ขึ้นไปสู้กับพวกหูฟัง สามสี่ พัน สี่ห้าพัน เนี่ยสู้ได้นะครับไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะนะครับแต่ก็มีแบตเตอรี่ที่ยาวนานพอสมควรประมาณห้าชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้เสียงที่ดีที่สำคัญคือใส่สบายครับรูปทรงนี้ใส่สบายนะครับผมอันนี้ผมทำงานแรกมานะนะฮะผมก็เอามาแจกคุณผู้ชมเพราะว่าผมมีหูฟังอันเดียวก็พอไม่รู้มีทำไมเยอะแยะนะครับเขาให้มาเยอะแยะเลยนะครับผมก็เอามาแจกคุณผู้ชมนะครับกติกาอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับง่ายๆ ขอแค่ บน Facebook คุณกดไลค์เพจ คุณแชร์เพจเรานะฮะ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง บน Youtube ขอแค่คุณกด Subscribe นะครับหลายคนเนี่ย ร่วมสนุกเข้ามาอยากได้ของรางวัลแต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกด sub ก่อนนะครับไม่งั้นไม่ให้นะฮะแค่นั้นเองไม่ต้องตอบคำถามอะไรเลยนะครับ พูดเรื่องหูฟังก็ได้อะเม้นถ้าบางคนไม่รู้จะเม้นอะไรอ่ะเดี๋ยวผมตั้งหัวข้อให้นะฮะอ่ะเม้นมาว่าชอบหูฟังตัวไหนมากที่สุดอ่านะอาจจะไม่ใช่ Ugreen ก็ได้นะครับชอบหูฟังยี่ห้อไหนรุ่นไหนมากที่สุดนะครับก็ ว่ากันไปนะครับนี่คือการแจกรางวัลครั้งที่สิบประจำวันที่หกมกราคมขอบคุณครับ